ก็เป็น วันที่ห้าของการปฏิบัติธรรมนะ นี่ก็เป็นวันพระนะ ซึ่งพระสงฆ์ก็จะลง อุโบสถที่เรียกว่าทำสังฆกรรม มีการสวด พระวินัยหรือพระปาฏิโมกข์ เป็นทางปฏิบัติ เพื่อความพ้นทุกข์ เป็นข้อปฏิบัติของญาติโยมทั้งหลายนะมีทานมีศีล มีภาวนานะ ศีลห้าประการ หรือศีลแปด ก็เป็นหนทางพ้นทุกข์แหละ เหมือนกัน ส่วนพระคือพระวินัยมีความสำรวม มีความระวัง มากขึ้น พระสงฆ์ก็อาศัย ญาติโยมทั้งหลายที่มีศรัทธา ถวายปัจจัยสี่ นะด้วยบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นเอง ท่านก็จะพิจารณา เนืองๆถึงการใช้สอยปัจจัยสี่ การใช้ผ้าจีวรน้ำบิณฑบาต เสนาสนะหรือเภสัชก็ตาม เป็นเพียงเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยอาศัย เพื่อการ ดำรงอยู่ในชีวิตประจำวัน เพื่อการปฏิบัติ ญาติโยมทั้งหลายก็ให้ตั้งใจว่าเราก็ เอาปัจจัยสี่มาได้ เพื่อเราได้ สำหรับที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ได้ให้ร่างกายนี้มันอยู่ได้ เราก็จะไม่ได้สั่งสมอะไรมากมาย แต่ก็มุ่งในการปฏิบัตินะครับเหมือนกันนะ ส่วนพระสงฆ์ก็จะมีความละเอียดคือความสำรวมระวัง อายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่รับรู้อารมณ์มัน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ มันต้องพิจารณาอย่างมากอันนี้เป็นงานของพระ โดยตรง ยินดียินร้ายต้องพิจารณามากๆ นั่นก็มุ่งหวังที่จะ ให้ได้คุณธรรมและธรรมะ เพื่อใจจะได้พ้นจากความทุกข์นั่นเอง และเป็นผู้ที่จะต้องนอนน้อย ตื่นด้วยความเพียร แม้แต่การขบฉันก็ต้องระมัดระวัง มี ผู้มีศรัทธามากท่านก็ ฉันพอดี น้องพระอาจารย์จะสอนให้ฉันให้หมดบาตร อาหารทุกอย่างใส่ลงไปในบาตร จะเป็น อาหารน้ำอาหารข้น นั่นจะเป็น นมทั้งหลายก็ตามนะ ต้องใส่ในบาตร หวานข้าวใส่บาตรหมด ยังว่าฉันสำรวม ไม่ติดในรสชาติ ที่ก็คนเข้ากัน ตอนผมและตอนอาตมา จะมาบวชก็ลองฝึกเหมือนกันเอาขนมหวานๆใส่เข้าไปในอาหารที่เป็น เป็นแกงอย่างนี้นะโอ้ รสชาติก็ ไม่รู้มันรสอะไรเหมือนกัน สำหรับการฉัน มันฉันไม่ได้มากร่างกายคงจะ พอละ นี่ฝึกเหมือนกันนะ พอรู้ว่าจะไปบวชแล้วเนี่ยต้องฉันสำรวมในบาตร ภาชนะเดียว แต่สมมติฆราวาสญาติโยมก็เอาพอสมควร แต่ไม่ดิ้นรนขวนขวายในการ หาอะไรที่จะมารับประทานมากมายเสียเวลา ร้านนู้นอร่อยร้านนี้อร่อยก็วิ่งไปวิ่งมา เสียเวลาในการภาวนา ให้พอดีพอดี ให้มีโอกาสภาวนา นั่นเอง ทุกอย่างจะเป็นพระเป็นฆราวาสก็พอดีพอดีนั่นแหละ แค่ความพอดี ส่วนพระท่านจะเคร่งครัดนอนพอดี อย่างเคร่งก็สี่ชั่วโมง หยอดมนต์ก็ห้าหรือหกชั่วโมง แต่ฆราวาสเราทำงานเหนื่อยนะ มันก็เป็นแปดชั่วโมงก็ได้ นี่เป็นข้อปฏิบัติของพระที่ถูกต้องไม่ผิด การสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นผู้นอนน้อยตื่นด้วยความเพียร อย่างนี้แหละเป็นโอวาทคำสอน ของหลวงปู่ชาสอนเสมอเสมอ รวมการปฏิบัติก็อยู่ตรงนี้ ให้วันนี้ก็เป็นวันพระปาฏิโมกข์ ก็ พระท่านจะฝึกฝนอบรม ทบทวนข้อพระวินัย ทบทวนข้อพระวินัย นั่นเอง เมื่อในวันนี้เดี๋ยวแปลภาษาอังกฤษแล้วก็ พระจะแสดงปาฏิโมกข์นะพวกญาติโยมก็นั่งฟังได้นะ
หันธรรมยังโอวาทธรรมปทาสาธุปดังกโนมาเส สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ